ดวงประจำวันที่ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 วันนี้เส้นทางของเดอะซันโดดเด่นมั่นคงขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมาสำเร็จได้มีเส้นทางของจักรพรรดิโอกาสใหม่ๆเปลี่ยนแปลงดีขึ้นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศและเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล อำนาจวาสนาบารมีมาครบจะได้รับพรพิเศษผ่านอุปสรรคได้นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาส จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ จะมีเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาแล้วเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ ชาววันอาทิตย์ผ่านอุปสรรค แล้วก็เริ่มต้นมีโอกาสใหม่ๆได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับเป็น Hermit Hermit คือนักบวช คือครูบาอาจารย์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องของบุญกุศล ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ ชาววันอาทิตย์ผ่านอุปสรรคได้ พี่น้องชาววันอาทิตย์บางคนก็จะสนใจในเรื่องของการศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมการเข้าวัดสร้างบุญกุศล การแผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนาด้วย ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้เรียนรู้เข้าใจอะไรได้ดีขึ้นและก็ทบทวนบทบาทแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองได้ และที่เชื่อมโยงไปจากจุดนั้นคือเรื่องของผู้ใหญ่ ให้โอกาสให้ข้อคิดให้แนวทางการดำเนินชีวิตรวมทั้งจะมีส่วนช่วยเหลือให้ชาววันอาทิตย์ ได้พบกับความสำเร็จได้ จะมีแสงสว่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากภายในจิตใจของท่านที่เรียนรู้ด้วยตัวเองหรือไม่ก็จะมีแสงสว่างเข้ามาในการที่ผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำให้โอกาส ในการที่จะสร้างงานดำเนินชีวิตก้าวสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ก็เป็นสตริงนะครับนี่เป็นเรื่องของบทบาทสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ด้วย ท่านจะมีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำมีความพร้อมในการที่จะสร้างงานโดดเด่นขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะครับมีความเป็นผู้นำสูงแก้ไขปัญหาของการงานได้ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้การดำเนินชีวิตก็จะโดดเด่นขึ้นมาได้ไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 เป็นเด็กถือ เหรียญนะครับเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารด้วยเป็นองค์ประกอบที่มีส่วนเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมในการสร้างงานในการที่จะทำอะไรเป็นส่วนหนึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจที่ดีต่อกันรวมทั้งเรื่องของการเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้การใช้จ่ายการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะมีส่วนร่วมในบทบาทที่เข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับ จะมีโชคลาภเรื่องงานเรื่องการเงินมาจากผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสได้รับความสมหวังมีโอกาสเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่ว่าสำหรับคนที่รอความรักนะครับ ก็คงต้องให้เวลาในการรอคอยบ้างครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จผ่านอุปสรรค แล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองก้าวสู่ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จผ่านอุปสรรคได้มีแสงสว่างเข้ามาเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าความรักอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักในวันนี้ต้องรอต่อไปนะครับส่วนโอกาสทางด้านของการเงินโอกาสของโชคลาภยังดียังมีจุดเด่นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ โอกาสดีนะครับดีในส่วนของการงานการเงินนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5ไม้เท้า เรื่องที่ควรระวังมาก่อนนะครับ วันนี้นะครับอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่พี่น้องชาววันจันทร์อาจจะเจอนะครับอาจจะไม่เจอก็ดีนะครับถ้าไม่เจอ เพราะฉะนั้นควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังอย่าใจร้อน กับเพื่อนร่วมงานกับคนที่เราไปติดต่อด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ควรที่จะมีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับอะไรที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งวันนี้ขอให้รู้ให้ทันตั้งหลักให้ได้ไม่นำไปสู่จุดนั้นจะดีกว่าครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นพระสังฆราชนะครับนี่ก็บทบาทผู้ใหญ่ นักปราชญ์ครูบาอาจารย์ผู้บริหารเจ้านาย มีส่วนร่วมในการที่จะส่งให้ชาววันจันทร์ ได้รับความสำเร็จมีโอกาสดีในเรื่องของการงานมีความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับคืออะไรที่มันเชื่อมโยงกับผู้ใหญ่ ก็จะมีผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะครับงานดีขึ้นได้รับข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆผ่านอุปสรรคได้แล้วก็จะเด่นขึ้นมาในอนาคตนะครับหรือไม่ก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับเรื่องของศาสนาด้วยสร้างบุญสร้างกุศลทำกิจกรรมดีๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองก็จะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8เหรียญนะครับเรื่องของการเงิน วันนี้มีโอกาสได้รับเงิน มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจาก อาชีพเสริมอาชีพพิเศษอาชีพที่ใช้ความรู้เฉพาะบุคคลทักษะเฉพาะด้าน ก็จะมีส่วนทำให้การเงินของชาววันจันทร์มีความมั่นคงรับเงินมาหลายทาง นอกเหนือจากรายได้ประจำท่านก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับเรื่องของการเงินนะครับรับเงินเป็นก้อนได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางสำหรับชาววัน จันทร์นะครับเป็น เลเวอร์นะครับวันนี้ความรักมาแรงมาพร้อมกับโชคลาภนะครับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีๆสำหรับคนที่รอคอยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงของครูบาอาจารย์ดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จผ่านอุปสรรคได้ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตนะครับการเงินก็จะมาพร้อมกับความสำเร็จโดยเฉพาะการเงินที่มาจากความรู้ความสามารถอาชีพพิเศษของแต่ละคนนะครับก็จะเป็นจุดเด่นจุดเพิ่มเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับส่วนเรื่องของความรักวันนี้จะมาพร้อมกับ สิ่งดีๆโชคลาภโอกาสนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์ควรที่จะระมัดระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารวันนี้มีเส้นทางของเดอะซัน อำนาจวาสนาบารมีเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6ดาบ6ดาบคือโอกาสชาววันอังคารที่จะสามารถคลี่คลายปัญหา แก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคนะครับท่านอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะรอคอยอาจจะอยากแก้ไขเจอปัญหานู่นนี่นั่นมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับ วันนี้จะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสของท่านคือความสำเร็จท่านเดินทางมานานๆท่านก็จะมีโอกาสดี ได้พักผ่อน ได้ประสบความสำเร็จ เดินทางถึงเส้นชัยมีความหวังมีอนาคตที่สดใสขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักที่รอคอยนะครับนี่เป็นโอกาสดีสำหรับนักต่อสู้ ที่รู้สึกว่าเหนื่อยแทบจะหมดกำลังใจ แต่โอกาสดีกำลังจะเกิดขึ้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น The Sun เป็นเส้นทางของความสำเร็จเป็นโอกาสใหม่ โอกาสดีในการที่ชาววันอังคารจะพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้เกิดความมั่นคงได้ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้น ในเรื่องของ การงานนะครับ ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงาน มีความก้าวหน้า มีอาชีพใหม่ๆเข้ามามีงานใหม่เข้ามามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ มีความมั่นคงขึ้นและนอกจากนี้นะครับบางคนยังมีอำนาจมีบารมีมีวาสนาดีมีคนยอมรับ ในสิ่งที่ได้ทำนั่นคือความโดดเด่นขึ้นมามีชื่อเสียงมีเกียรติยศที่เติมเต็มเข้ามานะครับนี่คือชีวิตที่จะผ่านอุปสรรค แล้วก็พบกับโอกาสพบกับความรุ่งเรืองดีมากนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น10ดาบนะครับ10ดาบคือเรื่องของสุขภาพที่ควรระวังสำหรับชาววันอังคารนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน เราควรที่จะดูแลสุขภาพก่อนนะครับจะทำอะไรที่มันหักโหมจะทำอะไรที่มัน มีความเสี่ยงสูงๆก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมมองข้ามนะครับสุขภาพวันนี้นะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยถือว่าสุดยอดของคนที่จะโชคดีมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่า แนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอัศวินไม้เท้าวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการงานที่ดีขึ้นโดดเด่นขึ้นบางคนได้งานใหม่บางคนก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่ดีขึ้นนั่นคือโอกาสนะครับถือว่าเป็นโชคลาภแบบมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ค่าตอบแทน มาพร้อมกับความสำเร็จที่เป็นเรื่องของการงานนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ควรระวังสุขภาพก่อนนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไร แต่โอกาส คนที่ทำงานคนที่รอคอยโอกาสคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรค แล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จได้มาถึงเส้นชัย ในสิ่งที่รอคอยนะครับเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นและมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองชื่อเสียงเกียรติยศงานรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับและนอกจากนี้โชคลาภก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันพุธนะครับวันนี้นะครับชีวิตยังมี2ด้านนะครับคือจะประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีเรื่องที่ยังเป็นปัญหา ที่ควรระวังนะครับ ผลลัพธ์แนวโน้มจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสมหวัง ในสิ่งที่รอคอยนะครับในเรื่องของการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นนะครับแล้วความรักภาพรวมยังดี วันนี้จะได้รับโอกาสมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมีงานเลี้ยงมีความสุขมีความเพลิดเพลินมีงานฉลอง ในความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น3ดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหา ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เกิดขึ้นง่ายเพราะฉะนั้นใครที่ได้มีโอกาสฟังดูคลิปนี้นะครับต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรการติดต่องานการเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับต้องมีเขาเรียกว่ามีความพร้อมทางด้านจิตใจใจเย็นรู้ให้ทัน อย่าอะไรที่มันไป สู่ความขัดแย้งก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีอะไรที่ทำท่าจะดีพอมีปัญหาเกิดขึ้นมามันก็อาจจะ ทำให้เสียหายผิดพลาดได้นะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็น5ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ จากสิ่งที่รอคอย การรอคอยบางครั้งนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้สูงเราควรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการคาดหวัง ก็เกิดความรู้สึกไม่ดีมีความ รู้สึกแย่ๆเกิดขึ้นมีข้อเปรียบเทียบไม่พอใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพุธก็ต้องเรียนรู้จากตัวท่านเองแหละ ว่าสิ่งที่ท่านได้รับโอกาสที่ท่านได้มาผลลัพธ์เป็นอย่างนี้จะพอใจไม่พอใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับคนที่พอใจกับโอกาสนั้น ก็จะมีความสุขได้มีโอกาสใหม่ๆตามมาด้วยนะครับแต่คนที่มัว เขาเรียกว่ามีมองไปที่จุดที่มันไม่ดีอย่างเดียว เห็นผลลัพธ์นั้นไม่เป็นที่น่าพอใจก็จะเกิดความรู้สึกเป็นกังวลมีความเครียดมีความเปรียบเทียบอะไรบางอย่างตามมาด้วยก็จะทำให้โอกาสดีๆมันหลุดลอยไปได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทาง สำหรับชาววันพุธนะครับเป็น ราชา เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จะมีความมั่นคงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสได้รับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่รอคอยการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องที่ควรระวังนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับข้อสำคัญคือใจเย็นๆอย่า ทำอะไรที่เป็นชนวนของความขัดแย้งจนเกินไปแล้วก็เรียนรู้พัฒนาจากสิ่งที่ได้รับว่าดีหรือว่ามีคุณค่าอยู่นะครับและท่านก็จะผ่านอุปสรรคตรงนั้นได้จะมีความมั่นคงขึ้นแล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาและยังมีโชคลาภเข้ามาการเงินจะดีขึ้นครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ยัง เป็นวันที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักแม้ว่างานจะเยอะงานจะเด่นการเงินดีมีรายรับมีรายได้นะครับแต่ว่ายังมีความขัดแย้งยังมีเรื่องที่ควรระวังยังมีปัญหาต้องสะสางนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5เหรียญนะครับ5เหรียญคือปัญหาเรื่องของรายจ่าย วันนี้รายจ่ายยังเยอะยังรออยู่นะครับอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ก็ฝากว่าพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ต้องระมัดระวังบริหารการเงินด้วยความรอบคอบเพราะว่าเรามีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้จ่ายเงินแบบไม่เต็มใจหรือว่าจำนวนมากเป็นพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2มีเดวิลอยู่ด้วยนะครับ เดวิลคืองานคือเงินคือสิ่งที่ต้องระวัง วันนี้งานเยอะนะครับชาววันพฤหัสบดีมองภาพรวมแล้วงานเยอะงานใหม่งานเก่าเข้ามาตลอด แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีปัญหา บางอย่างบางงานบางคน ทำให้เกิด อุปสรรคได้ เกิดความสูญเสียเกิดข้อผิดพลาดทำให้เสียทรัพย์เสียโอกาสตรงนั้นตรงนี้ผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตอาจจะมีข้อขัดแย้งความไม่เข้าใจกันได้ต้องเสียเวลาในการสะสางแก้ไขปัญหาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ควรระวังปัญหาการงาน ที่รับงานทำสัญญาเจรจาตกลงการดำเนินชีวิตด้วยการเงินด้วยอาจจะมีรายจ่ายมีข้อตรงนั้นตรงนี้เข้ามาเกิดความขัดแย้งได้นะครับความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวไม่เข้าใจซึ่งกันและกันสุขภาพด้วยนะครับก็ต้องระวังในส่วนนี้สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องลูกหลานบริวารที่ยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเราในฐานะเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ต้องดูแลนะครับเป็นครูบาอาจารย์ด้วยตามบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับส่วนอนาคตคือความมั่นคงมุ่งมั่นและก็เดินหน้าต่อไปท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น4ถ้วยนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับอาจจะยังไม่ได้เต็มที่อาจจะได้มาบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสมหวังนู่นนี่นั่นโชคลาภทรัพย์สินรายได้นะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับในการรอคอยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนยังมีโอกาสที่จะเจอปัญหาเจออุปสรรคจากเรื่องงานจากเรื่องของการเงินจากเรื่องคนบางคนนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพควรที่จะดำเนินชีวิตจะทำอะไรวันนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบเอกสารสัญญาการงานการเงินด้วยตรวจสอบดีๆป้องกันข้อผิดพลาดรวมทั้งการดูแลลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาได้สุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับวันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบอดทนรอคอยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้งานงานและก็งานเด่นขึ้นนะครับเด่นขึ้นเด่นขึ้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น3ไม้เท้า3ไม้เท้าคือการที่ท่านจะได้งานใหม่ ทำสัญญาการเจรจาทำข้อตกลงใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่เดินหน้าไปทำงานที่ใหม่ประมาณนี้นะครับคือการเปลี่ยนแปลงขยับเข้าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับบางคนก็เดินทางไกลๆศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะครับการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินค่าตอบแทนผลประกอบการมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้ลงทุนให้บริหารด้วยนะครับความรักก็เริ่มต้นใกล้เป็นความจริงสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับบางทีก็มองไกลๆถึงต่างประเทศด้วยในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินที่รอหรือว่าความรักที่รอนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้ก็งานเช่นเดียวกันนะครับงานเดิมมีอยู่แล้วงานใหม่ก็เข้ามา งานเยอะขึ้นนะครับในช่วงนี้สำหรับชาววันศุกร์ไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับบริหารงานแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นเด็กถือไม้เท้านี่ก็เรื่องของการงานบทบาทหน้าที่ด้วยนะครับ ตามแต่ละคนนะครับคนเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารก็จะมีเรื่องของลูกน้องพนักงานบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับให้คำแนะนำให้แนวทางชี้แนะตรงนั้นตรงนี้คนเป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องของลูกศิษย์เข้ามานะครับคนเป็นพ่อแม่ก็จะลูกหลานที่เราต้องรับผิดชอบนะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมดีๆตามบทบาทดีๆของแต่ละคนครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นดวงของ Emperor นะครับวันนี้โชคใหญ่กำลังจะมานะครับโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงิน รับทรัพย์รับโชคมั่นคงร่ำรวยรอทั้งรวมทั้งคนที่รอคอยความรักที่มาจากแดนไกลๆด้วยนะครับมีโอกาสสมหวังครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับบทบาทจะเด่นชัดขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังแบบมั่นคงรุ่งเรืองมีอำนาจมีบารมีชื่อเสียงเกียรติยศรวมทั้งโชคลาภก้อนโตทรัพย์สินใดได้ความรักมาจากแดนไกลด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับ คนที่รอข่าวดีรอโอกาสวันนี้นะครับมีแนวโน้มจะได้รับนะครับเพราะว่าเป็นโชคที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นดวงทางด้านนี้กำลังเด่นนะครับเริ่มต้นได้ใหม่รอคอยจะสมหวังแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีปัญหาบางจุดที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5ดาบ5ดาบคืออุปสรรคคือปัญหาข้อที่ควรระวังนะครับมาจากคน คนบางคนมาพร้อมกับความเสียหายมาพร้อมกับข้อผิดพลาดมาพร้อมกับความขัดแย้งการทะเลาะหรือว่าอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้เสียชื่อเสียงก็อาจจะเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ควรจะระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับมี กิจกรรมที่อาจจะมีคนเข้ามาร่วมงานกันมากเป็นพิเศษนะครับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับมีความสุขมีความเพลิดเพลินมีคนมาร่วมงานกันเยอะๆลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น4ไม้เท้าโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับวันนี้งานที่รอจะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นงานใหม่ๆมีโอกาสได้รับนะครับ การเงินก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับเงินค่าตอบแทนผลประกอบการตรงนั้นตรงนี้ดีขึ้นนะครับความรักก็มีแนวโน้มจะสมหวังคนที่รอคอยความรักก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Judgment วันนี้มีโชคลาภนะครับมีโอกาสดีได้รับข่าวดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นงานเงินความรักเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงการงานการเงินความรักอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจไม่ว่าจะเริ่มต้นงานใหม่รอคอยงานมีโอกาสเข้ามาทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินดีขึ้นคนที่รอคอยเงินจะสมหวังความรักก็จะสมหวังเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อย่ามองข้ามปัญหาที่มาจากคนบางคนนะครับป้องกันระมัดระวังไว้ก่อนสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนานะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ